ดันมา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 
ใจเย็น
โดน
สวยสวยมา
อย่าอย่าอย่า เข้ามาเข้ามา
มาสไลด์มาสไลด์มาพี่สไลด์มาสไลด์มา
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พี่อย่าให้มันยิงพี่
ตั้งให้บอลตั้งให้บอลตั้งให้บอล
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วออกไปดิออกไปดิ เข้ามาแล้ว
พี่
ตั้งให้บอลหน่อย
มันจับฟรีมันจับฟรี
มันจับไม่ได้มันต้องไฟกรอบจะจับได้ไง
อย่าจับนะตลอดอย่าจับนะ
จับเลยจับเลยจับเลยจับ
ตลอด
เอาไปเอาไป
เอาศพไปดิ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 
ยิงโดนแล้วบอกตายตายตายเหี้ย
ศพไปกูได้หนึ่งศพกูได้หนึ่งศพกูได้หนึ่งศพกูได้
อยากมันก็ดันมาอยากมันก็ดันมาตลอด
ข้างหน้าอย่าบังข้างหน้าอย่าบัง
ใครยิงโดนก็บอกว่าใครยิงโดนบอกว่าตายด้วยนะ
ได้สองคนแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตาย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 
ตาย
เอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไปเลย
สวยสามศพสามศพสวยสามศพสวย
อยากโดนลูกซองกังๆยิงกระบาลว่ะไอ้เหี้ย
ลูกซองอะไรนะ
ลูกซองกังๆอ่ะไอ้เหี้ยลูกซองกำนันน่ะ
รอไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับลูกซองไอ้พ่อตาปืนโตยิงกูจมูกหน่อยได้ไหมพี่
รอไม่ไหว
เทปลำเลยอ่ะมันยิงไม่ออกแล้ว
ออกไปไหนเอาไป
รอเข้ามาหน่อย
สองแล้วนะอ้าวสวยนะกูบอกให้เหลือสองแล้วนะสวยนะ
สวย
ออกสวยนะ
ไม่ขับตายนะ
จะเริ่มแล้วนะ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 
เตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัว
เดี๋ยวตลอดไปเอง
สวัสดิ์สวัสดิ์ลูกซองไอ้เหี้ยสวัสดิ์ลูกซองกำนันไอ้เหี้ย
เจ๊ในทวาร
อันนี้ลูกซองพ่อตาปืนโตนะ
ต้องถือปืนกลนะพี่ไม่ใช่ลูกซองเด้อ แต่งตัวเหี้ยคนนึกว่าเดือดสวัสดิ์ขนสลิงไอ้ถือลูกซอง
ไปจักรยานทอดเลย ใช่ครับไปเตรียมแผน
มารวม
กระสุนแล้วก็30,000นะยิงได้
ถือลูกซอง
ครับผมกำนันโอเค
ถือลูกซองไอ้เหี้ย
ตำรวจมารวมเร็ว
อันนี้ผู้กองต้น
โอ้ตลอเข้ามาได้แล้ว ยิงก็เท่านั้นนะยิงมันทำอะไรไม่ได้เข้ามาได้แล้ว
ต้องยิงเยอะเว้ย
ผู้กองต้นกล้า
เจ๊โดยทวารเรียนมาสูง
ต้นกล้าอยู่นี่
ต้นกล้าอยู่ไหนวะ
เข้ามามอบเข้ามามอบ
ฮัลโหลครับไอ้คนเสื้อดำได้เข็มขัดพระนเรศวรป่ะพี่อยู่ค่ายฝึกนเรศวรป่ะไอ้คนเสื้อดำอ่ะพี่
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เอาช้างก้านกล้วยไหมพี่
แต่งตัวเต็มยศเลยพี่แต่ลูกซองนะพี่งงจัดเลย
มอบหน่อยเร็วมอบหน่อย
พี่รามดูความสร้างผมพี่ดู
เดี๋ยว
โอ้ตลอไม่ไหวตลอหนีแล้ว
โอ้ย
ไม่เขารอไปรวมไอ้เหี้ยมึง ทำเหี้ยอะไรมึงเข้ามาดิ
พี่เอโปโลติดเล่นพี่เจสโปโลติดเล่น
ตลอมา
อันนี้อยู่ค่ายไหนค่ายยำยำทำน้อย
เพื่อน
มัน เขามีตาเนาะโปโลเหี้ย
มึงเลยเหรอ
โปโลอยู่เข้ามาอีกหน่อยก่อนโปโลอยู่เข้ามาอีกหน่อยก่อน ไม่ใช่เข้ามานิดเดียวตำรวจมันออกง่าย
พี่ซ่อมพี่ซ่อมคนหนึ่งดิเดี๋ยวผมซ่อม
เหี้ยกูอยู่ชิบหายแล้วดิ
ผมซ่อมอยู่ไปหนึ่ง
มึงก็เข้าไปข้างในนู่นน่ะไปยืนแอบอะ
พี่เข้าไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวผมถอยให้เข้าไม่ได้ใช่ปะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อะไรนะ
เฮ้ยมึงติดเล่นไปเข้ามาเข้ามามึงติดเล่นไปใครอ่ะใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวตาย ไอคิมพาติดเล่นเหรอไอคิม
ไปตามเพื่อนข้างหลังหน่อยไปตามเพื่อนข้างหลังหน่อยไปตามเพื่อนข้างหลัง
ฮัลโหลมึงอะไรอ่ะ
ดับเบิลเฮด
เปิดเนี่ย เฮ้ยใครรับงานบวชมาครับเนี่ย
ดันออกดิ
ไอ้มาหิงไอ้มาหิงมาได้ไง
ดันไปดิ
เปิด
ดันไปดิดับเบิลเฮดมึงออกมาดิมึงออกมาดิดันไปเลยดันไปเลย
ดันไปดันไปดันไปออกไปดันไป
เอาหมดดิเอาหมดดิ
ตำรวจมี7 คนข้างนอก
เอาหมดดิเอาหมดดิ
สบาย
ไปกระโดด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 
มันยิงฟรีมันยิงฟรี
กดดิมน้องกูกดดิมน้อง
ทำไมมึงไม่รอวะ
โกยโกยเคียว
มึงไม่รอไอ้มันยิงฟรีเนี่ยมึงดูดิ
เคียวเคียว
จ่า
ใครสั่งออกมาใครสั่งให้ออก
เฮ้ยถอดกล่องเข้าไป มันยิงฟรีไอ้เฮีย
ว่า
เข้าไป
มันสวนดิ สวนสวนสวน
เฮ้ยมันยิงฟรีมันเยอะหน่อยสวัสดิ์
กินยาหน่อยกินยาหน่อยกินยาหน่อยกินยากันตัน กินยากันตัน เดี๋ยวไปกินยากันตันหน่อยหน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์สายหน่วยสวัสดิ์สาย ออกไปออกไปเพื่อนโดนจับรัวๆแล้วเพื่อนโดนจับรัวๆแล้ว
เห็นปะกูบอกแล้วเห็นปะ
เพื่อนโดนจับรัวๆแล้ว
มานี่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 
มีปืนมีปืนยิงหน่อยมีปืนยิงหน่อย
ตำรวจหวานเจี๊ยบ
สวัสดิ์
ปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้หน่อย
แล้วปลดแล้วปลดแล้วปลดไม่ได้ปลดไม่ได้
ตำรวจหวานเจี๊ยบ
มึงเอาปืนยิงมาดิมึงเอาปืนยิงมาดิ
ดันไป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 มึงดันไปเว้ยดัน
ไปดันไป
ดันไปดันไปเดเมหน่วยสวัสดิ์
รีบเอาให้ตายรีบเอาให้ตายได้ป่ะรีบเอายัดตัวหนึ่งให้ตายยัดตัวหนึ่งให้ตาย
หน่วยสวัสดิ์ไม่ไหวหน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์ไม่ไหว ออกไปเอาหน่วยสวัสดิ์หน่อยหน่วยสวัสดิ์อยู่ข้างนอกเขาอยู่
นี่ไงพี่คุณล้วงนี่ไง
มึงตกเข้าไปข้างในดิ
รอหวานเจี๊ยบพี่รอหวานเจี๊ยบ
เอามา
อีเมดิเอาอีเมดิแทงอีเม
คำเมคำไฟบล็อกคอ
อันนี้โมเมชุน
ลูกยาวเข้าไป
ทำไมอ่ะ
มันมีตัวศพเอ้ยตำรวจเข้าไปตัวนึง
อ้าวเขาก็ไปชุบดี
แกล้งมันนะ
ไม่ใช่ไงน้องมันตามกันอยู่
พี่เดี๋ยวไปแกล้งเพื่อนดีว่าตอนเราชุบหมดแล้วเออตายละ
มึง
ตกเตือนหรือเปล่า
เฮ้ยมึงเล่นอะไรกันอ่ะตอนรอหลุดไปข้างในหนึ่งคนชุบ
ตายหมดแล้ว
แม่ง
พี่โตเกียวมันชุบหมดแล้วนะพี่
ชุบหมดเลย
ตกแมป
เดินเข้าไปดิเข้าไปดิ
อวยงอมเลยเฮียมันชุบหมดเลยเล่นอะไรกันวะ
น่าไฮไลท์อ่ะ
พี่โตเกียวบอกดิพี่โตเกียวอธิบายดิพี่
ผมอีโมตายหมดแล้วเมื่อกี้
ตอนเราหลุดเข้าไปหนึ่งคนชุบหมดเลย
เอ้ยไอ้โปรปั่นมึงไม่ต้องตื่นเต้น
ไหนว่ามึงอยู่ไหนว่ามึงชอบปั่นเนี่ย
แต่มันเข้าไปจริงเข้าไปจริงเข้าไปจริง
สวัสดิ์หมดแล้วเหรอ
จะแกล้งเพื่อนทำไมเนี่ยโปโล เอ้า
ไปแล้วน้องเจ็ด
ที่คนคนหนึ่งจะขาดใจเพ้อเพ้อพี่เจพี่เจเราหลอกตลอดดิ
ตายหมดเลย
เมื่อกี้หลุดเข้ามาตัวหนึ่งพี่แล้วก็มันชูเพื่อนใช่ปะพี่คิวอีโมอ่ะพี่คิวอีโมอย่างโหดอ่ะลำศพอีโมงั้นเราจบนะ
เอ้าแทงไม่ตายด้วยนะ
ใครแทงไม่ตาย
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
ตัว NPC เนี่ยใครอ่ะ
ไหนผมมองไม่เห็นนะ
ข้างในมันวิ่งเข้าไปเจ๊
ไม่เพื่อนเราเพื่อนเรา
โอ้
เหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ย
เพื่อนเราเหรอ
ใช่พี่
ห่วย
ไอโปโลไม่มีคนร้อง
ฮะ ตลกคนเลยมึง